เหลืออยู่
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้ก็วันที่ 6 นะคะ วันที่ 6 ของเดือนนะคะ มาเจอกับพ่อควาญลูกควาญนะคะ ได้สับปะรดมาหนึ่งคันรถนะคะ จากคะแนนที่ท่านเมตตาพวกเราเข้ามานะคะ ช่องเมษาลำซิ่งนะคะ กราบขอบพระคุณมากๆ เลยนะคะ ทุกๆ คะแนน ทุกๆ กำลังใจนะคะ ที่ท่านเมตตาพวกเรานะคะ ขอให้แม่พ่อใจบุญทุกท่านนะคะ ท่านมีแต่ความสุขความเจริญ ร่ำรวยเงินทอง ร่ำรวยความสุขนะคะ แล้วก็ขอให้ท่านนะคะ สุขภาพกายแข็งแรงนะคะ คุณพระคุ้มครองท่านทั้งครอบครัวด้วยนะคะ สาธุ สาธุนะคะ ก็ฝากท่านเมตตาพวกเราด้วยนะคะ ช่องเมษาลำซิ่งนะคะ ช้างชราของพวกเราทั้งสามเชือกนะคะ ขอบพระคุณมากๆ ค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้นะคะ วันที่ 6 นะคะ มาเจอแม่มะลินะคะ พ่อควาญพาเดินออกกำลังกายนะคะ แม่มะลิคนสวยนะคะ ตัวโตมากเลยนะคะ นี่นะคะ แม่มะลิเรานะคะ ตัวโตมากนะคะ อ้วนตุ๊เลยนะคะ แม่จ๋า ก็ได้คะแนนนะคะ ได้กินผลไม้หวานๆ นะคะ คะแนนของแม่พ่อใจบุญทุกท่านนะคะ ที่ท่านเมตตาเข้ามานะคะ ช่วยแม่มะลิของพวกเราได้กินได้อ้วนท้วนนะคะ ขอบพระคุณมากๆ เลยนะคะ ที่ท่านเมตตาวันนี้นะคะ ขอให้ท่านนะคะ มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ แม่พ่อใจบุญทุกท่านนะคะ ต่อไปนะคะ ท่านก็จะได้พบกับแม่ตะวันเรานะคะ ขอบพระคุณมากๆ ค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้ก็วันที่ 6 นะคะ มาเจอส่วนแบ่งแม่ตะวันเรานะคะ เมื่อคืนพวกเราไลฟ์สดนะคะ วันนี้ได้เต็มตะกร้าเลยนะคะ แม่ตะวันได้กินได้อิ่มท้องนะคะ ขอบพระคุณมากๆ เลยนะคะ สำหรับคะแนนนะคะ ที่แม่พ่อใจบุญทุกท่านนะคะ ที่ท่านเมตตาพวกเรานะคะ มาเติมคะแนนช่วยนะคะ ให้แม่ตะวัน แม่ตะมิลิ แม่เจ้าคุณของเรานะคะ ช้างชราของพวกเราสามเชือกได้กินได้อิ่มท้องนะคะ ก็กราบขอบพระคุณมากๆ เลยนะคะ ที่ท่านเข้ามาเมตตาพวกเรานะคะ ขอให้ท่านนะคะ มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ ร่ำรวยเงินทอง ร่ำรวยโชคลาภนะคะ คิดสิ่งใดก็ขอให้ท่านนะคะ ได้ดั่งใจปรารถนานะคะ สุขภาพกายแข็งแรงนะคะ คุณพระคุ้มครองท่านทั้งครอบครัวด้วยนะคะ สาธุ สาธุนะคะ ก็ฝากแม่พ่อใจบุญทุกท่านนะคะ กดไลค์ กดแชร์นะคะ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ ช่องเล็กๆ ของพวกเรานะคะ ช่องเมษาลำซิ่งนะคะ ฝากแม่พ่อทุกท่านด้วยนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ขอบพระคุณค่ะ